มันแบบ เอ้ย มันเกลี้ยวไงเอ้า นี่ไง แล้วหน้าก็โอดแล้วก็แต่อ๋อเป็นผู้ชายก็ใช้ cushion ได้ใช่ไหมระหว่างลูกนอน เรามาแต่งหน้ากันดีกว่า ทุกคนทริปนี้ไม่เอานี้มาซองเดียว แล้วมันจะหมดแล้ว พอไหมเนี่ยมา 3-4 วันมีแค่นี้จะหมดแล้วบอแบะอันนี้เบอร์2นะจ๊ะต้องใช้อย่างประหยัดวันนี้เอาเบาๆนะจริงๆก็เป็นคนแต่งหน้าเบาอยู่แล้วแหละคือถ้าเดี๋ยวโมเน่ตื่นนะ รับรองชีจะต้องมานั่งตรงนี้แล้วก็จะไม่พยายามแต่งหน้าให้น้องโซเห็นนะเพราะว่าตอนนี้น้องโซคือทั้งโซและโมเน่คือแต่งหน้ากันทั้งวันอะตอนนี้กลัวหมดอะ69เบาๆค่ะผิวเสร็จแล้วตึ้งตัวเดิม เยินมาแล้ว ต้องลงแป้งไหมวันนี้ลงนิดนึงก็ได้เนาะ แทบจะไม่ต้องลงแป้งเลยนะคะทุกคนเพราะว่าสูตรนี้เนี่ยมันแบบกึ่ง matte กึ่ง glow เห็นไหมมันไม่ได้รู้สึกว่าหยือหรือว่าเปียกเลยเว้ยมันมีความแบบ